สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันหัสยาทานยาบางเวลา วันนี้ถามจริง ๆ เรามาสัญจรกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่บนทางเท้าค่ะ ทางเท้าที่ควรจะเป็นที่เดินของประชาชน แต่ว่ามันก็มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขับขี่ อย่างที่เป็นข่าวนะคะ พอดีเราไม่มีรายการทอมกล้องร้องทุกข์แล้วไงคะ ดิฉันก็เลยต้องเป็นหัสยาร้องทุกข์แทน อุ๊ย เด็กนักเรียนน้องๆน่ารักเชียวค่ะ เดี๋ยวดิฉันไปคุยกับน้องๆก่อนนะคะ พอดีน้องๆเดินอยู่บนทางเท้าน่ารักน่ารัก สวัสดีค่ะน้องๆ
รายการอะไรคะเนี่ย
ถามจริงๆอะค่ะ
มีสปอนเซอร์เข้าด้วยเหรอคะรายการนี้
น้องคะ สปอนเซอร์นี่คือต่อคิวเยอะมากน้องๆทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ค่ะ
เดินสิคะไม่น่าถามเลยไม่น่าถามเลย
กำลัง กำลัง ค่ะเพิ่งเลิกเรียนค่ะ
ตลกมากนะคะ แล้วน้องไปไหนคะ
ก็กำลังจะไปหาผู้ชายค่ะ
ไม่เรียนหนังสือเหรอคะ
เรียนไปก็ปวดหัวค่ะมีแฟนดีกว่าค่ะ
ยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ ที่จะมีแฟน
ตื่นเต้นค่ะรู้สึกเหมือนสิบสี่ครั้ง
แล้วตอนนี้เท่าไหร่คะระวังค่ะน้องๆระวังค่ะระวังระวังรีบไปไหนคะอยากรู้จังว่ารีบไปไหนหยุดหยุดหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยคุณจะรีบไปไหนคะคุณจะรีบไปไหน
อืม ก็ผมจะรีบไปทำงานไงคุณแล้วคุณจะมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปค่ะขอสัมภาษณ์ก่อนนี่มันทางเท้าทำไมคุณไม่ไปขับตรงนู้นนะคะ
ก็มันช้ารถมันติดผมก็เลยต้องรีบเนี่ยคุณ
รถติดเหรอ
ใช่คุณ
ติดบ้าอะไร
ผมก็เลยต้องไปเนี่ยผมรีบไป
คุณชนเด็กคุณเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นแหละผมต้องรีบไปเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออเออจะรีบไปไหนโอ๊ยคุ้มที่ลงพื้นที่จริงๆคนดีดิไหวไหวไหวไหมคะไหวไหม
ตายแล้ว
เมื่อกี้ลงเมื่อกี้ลงลงไม่ได้เยอะขนาดนี้ ดึงเพื่อนขึ้นสิคะดึงดึงว้าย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 เดี๋ยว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 มานะเดี๋ยวมา
นี่วิ่งมาไกลขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
คุณจะรีบไปไหนคุณจะรีบไปไหน
ผมขอลองรองเท้าก่อนครับแป๊บนึง
ลองลองว้าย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 คุณคุณจะรีบไปไหนอ๋อสงสงสารพนักงานเขาสงสารพนักงานเขายังไงดีดิดิฉันตามไม่ทันจริงๆสงสงสงสัยเขารีบดูดูน้องต่อน้องๆโอเคไหมน้องๆลุกลุกไหวไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะกำลังเก็บของลุกเองได้ไปเอาไปให้หมด
ตก ค่ะ ค่ะแต่แต่ไหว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 ใช่ไหมคะตายหรือเปล่าคะไหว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 แต่แล้วเขาเขาเขากลับมาลองแล้วไหวไหวคุณคุณชนคุณคุณชนคุณมาทำอะไรแถวนี้คะคุณยิ้มแบบนี้คุณไม่โกรธหรอเขาเขาชนคุณคุณไม่โกรธหรอคะ
ขอบคุณมากไหวค่ะไหวค่ะยังไหวอยู่
ถ้ามีคนตัดหน้าผม ผมก็จะคิดว่าเขาอาจจะรีบไปทำงาน และ เลี้ยงลูก ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการกระทำจากความรัก
คุณพระอนุโมทนาสาธุนะคะ เชิญค่ะอ่ะอ่ะมองโลกแง่บวกจริงๆลงพื้นที่วันนี้เจอดาราด้วยคุ้มไปหมดเลยค่ะ น้องๆยังเจ็บอยู่หรือเปล่า
ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยค่ะ
หรอคะว้ายว้ายว้ายทำไมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนค่ะน้องน้องน้องค่ะน้องน้องรีบไปไหนคะรีบไป
โอ๊ยรีบไปเลือกตั้งไงคะต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทัน
เราเรารีบรีบขนาดนี้เลยเหรอคะ
ต้องรีบขนาดนี้เลยค่ะต้องไปเลือกตั้งแล้ว
โอ๊ยรีบทำไมอายุถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ <laughs> คิดว่าจะได้เลือกอ่ะแต่อ๋อแต่แต่ก็ดีค่ะเผื่อได้เลือกไปเต็มตัวก่อน
กกตยังผ่าตาอยู่เลยค่ะจะเลือกกันยังไงคะเนี่ย
สรุปแล้วว่าทุกคนดูรีบจริงด้วยพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีสิคะ